อาจจะมีหลายอย่างนะครับที่เรา มีความกังวลนะครับมีความ การพัฒนานะครับด้านการศึกษาของ กรุงเทพมหานครดำเนินการนะครับเรื่องงบประมาณเข้าสู่สภากรุงเทพมหานครด้วยงบประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ มันมีหลายรายการที่ประกอบด้วยนะครับ มี ที่เข้าข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีอาคารนะครับโรงเรียนนะครับหลายหลายแห่งนะครับแล้วก็นะครับทาง กรุงเทพมหานครนะครับ เรื่องแรกนะครับบุคลากรก็คือครูนะครับก็จะมีบางโรงนะครับที่จะไม่มีบ้านพัก ซึ่ง พื้นที่น้อยนะครับ นะครับ การดำเนินการเนี่ยก็ยังไม่มีการดำเนินการที่จะให้มีครูประมาณ สี่ถึงห้าสิบ คนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ได้รับเรื่องปีนะครับที่เรามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตของสามวานะครับ มาดูรายการก็ได้งบประมาณไปนะครับผมเองก็ขอฝากนะครับทางท่านสำนักนะครับแล้วก็นอกจากคณะครูเนี่ย หลายครั้งหลายหนนะครับก็แล้วก็ไม่มีในข้อบัญญัตินี้ก็อยากจะให้ทางผู้บริหารนะครับทำอย่างผลที่มาได้ยากนะครับ จะเอาแบบมาตรฐานที่ไปลงเนี่ยไม่ได้พื้นที่มันจำกัดนะครับจะทำได้ลงได้แบบแบบไหนนะฮะเราจะใช้งบประมาณจากกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อไปลำลูกกานะครับ จริงแล้วเนี่ยโรงเรียนใน กรุงเทพมหานครเนี่ย กรุงเทพมหานครเนี่ยเข้าไปดูแลเนี่ย ผมเองเนี่ยก็มีความคิดว่า จะทำยังไงนะฮะว่า เรา ในเด็กกรุงเทพมหานครเนี่ยมากมายนะครับ ทำยังไงเนี่ย โรงนึงเนี่ย ไม่สามารถจะสอบเข้า โรงเรียนกรมสามัญได้สักคนเดียวนะครับอาศัยเด็กพื้นที่